อุ้ย กระเด็นเลย เดียวกันไม่รู้เนี่ย กัดแล้วกัดอีกอุ้ย โอ้โห โอ้ย กัดจนได้นะครับ โอ้โหแรงดีฮะ ดูช่องนี้หน่อยครับ ทำไมหมุนลกกว่าเดิมแล้วเนี่ย เหมือนทางลงจะลกกว่าเดิมนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวป่ะนะครับวันนี้ จะเข้ามาทีไรมันก็มีตัวกัดอยู่เรื่อยๆฮะนั่นไง ทักทายนะหนึ่งตัว ตัวเล็ก โอ้โหแรงดีฮะปลา สองไม้นะครับผม สวยงามนะครับ เข้ามาทีไรมีตัวตลอดนะครับผม ตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตคีบก่อนนะครับผม เพราะว่ามันติดยังไงไม่รู้นะ หลุดไปแล้ว เรียบร้อยครับมาแล้วแต้มแรก มันอ้วนเลยประมาณทัก3 ขีดนะครับผม สะบัดหลุดไปเมื่อกี้นี่ นี่ครับผมหนูยางแคะสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ หมายข้างทาง <laughs> กัดแน่นๆเลยมันมีตัวหนึ่งไล่มาครับไม้แรกเลยไล่ตัวเล็กๆก็ไล่มาก่อน กัดไล่มาก่อนแล้วก็ ตีแค่ไปใหม่นะครับมันก็มีตัวนี้มากัด เป็นแต้มแต่ไซส์ขนาดนี้ค่อนข้างชั่วเลยครับผมตัวดำปิดเลย เดี๋ยวหาตีกันต่อครับกับหมายข้างทาง โอเคครับผมฝากเหยื่อน้ำบอลด้วยครับหนูยางแคะนะครับ โอเคลุยต่อครับ จะเจอสักแต้มไหมตรงนี้ ดูร่องรอยก็ยังไม่มีใครมาตีนะครับ ยังไม่มีรอยลาก ลื่นจังเลยเหมือนน้ำเพิ่งลงไปเนี่ย มันเป็นร่องเดียวกับเมื่อกี้นะครับผมแต่ว่ามัน จะห่างกันมาหน่อยหนึ่ง นิดเดียวเอง แต่ตรงนู้นนะมีปลาอยู่ตลอดนะ ที่ได้ตัวมาเมื่อกี้เนี่ย แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีตัวนะครับ คนมาตีเยอะหรือเปล่าถึงไม่ค่อยจะมีตัวมากัด แต่ตรงเมื่อกี้นี่ตีเข้าไปตีเมื่อไหร่ก็มีตัวกัดอยู่ตลอดครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ปลาอะไรเนี่ย มีปลาอะไร ขึ้นน้ำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตรงนี้นะครับที่แรกนึกว่าลูกคอกไม่รู้ใช่ป่ะ นะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเนี้ย เฮ้ย กระเพื่อมเปล่าเพิ่มเปล่า เหมือนปลากระเพื่อมเลย เนี่ย ไม่รู้ว่าอะไรครับเนี่ย ลูกปลาซิว แปลกมาก อุ้ย กระเด็นเลย โอ้ย อุ้ย กระเด็นเลย ทีแรกกัดผิดแล้วกัดซ้ำนะครับ โอ้ยติดทีเดียวเปล่า ข้างบนก่อน งัดกระเด็นเลยนะครับผม แป๊บนึงครับขออนุญาตคีบก่อนเลย เหมือนจะติดมาน้อยนะครับ คีบมาแล้วครับผม โอ้โหวัดมานึกว่าไซส์แบบ6-7 ขีดเลยนะเมื่อกี้กระเด็นมานะ ไซส์ประมาณ3 ขีดได้ครับ 3-4 ขีดอะประมาณนี้แหละครับผม กัดหนูครับผมหนูยางแคะ ติดช่วงเนี่ยช่วง ขอบปากล่างมานะครับผมหนึ่งตะขอนะครับเนี่ยเบ็ดสะบัดออกจาก body นะครับ งัดกระเด็นเลยทีแรกกัดผิด แล้วก็ตามกัดซ้ำนะครับผม ก็เลยไม่ได้ส่งนะครับรถคันใส่เลยครับกลัวขาย นี่ งามๆครับอีกหนึ่งแต้มกับหมายข้างทาง กำลังบ่นนะครับผมว่าหมายเนี้ย มันน่าโดนที่สุดแล้ว แต่ตรงเมื่อกี้ที่ผมได้ตัวแรกมานั้นคือกัดตลอดเวลาจริงๆครับผมมาทีไรก็เจอตัวตลอดอ่ะ โอเค ได้ไม่เสียเวลาครับฝากเหยื่อนะบอลด้วยครับผมเดี๋ยวลงมาตีกันต่อติดอยู่ตรงนี้เนี่ย หนึ่งขอ สายงามๆเลยลุยต่อครับผม เดี๋ยวมาดูร่องนี้หน่อยครับ ผ่านมาก็ต้องแวะตีนะ มันก็มีตัวกัดอยู่เรื่อยๆครับ แต่วันนี้อาจจะไม่มีกัด เพราะถ้ามันกัดก็ไม้สองไม้แล้วนะครับผม จากที่เคยมาตีนะไม้เดียวสองไม้กัดแล้ว เฮ้ยเรียบร้อย อันนี้สามไม้ครับผม จุ๊บขึ้นมาจุ๊บ ตัวนี้ไซส์นิดเดียวเองอะเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ นี่ดูดิ โคตรเล็กกัดเม่นนะครับผม ก็ว่า แล้วก็ปล่อยไปเลยดีกว่าครับ เล็กเกินนะ ปล่อยไปนะครับผมดูไซส์ดิ ซึ่ง กัดเม่นยางแคะสีเขียวนะครับเดี๋ยวตีต่อ เล็กจัด มันมีตัวกัดอีกนะครับเมื่อกี้มันกัดกระชาก ผมไม่ทันคายเลย มองไม่เห็นเหยื่อเลย อุ้ย คายไหมนะ อุ้ยคายนะครับอุ้ยกัดแล้ว โอ้โหคายอีก ตามมากัดซ้ำยังคายอีกอะ ทีแรกก็กัดคายนะครับผม ทีสองมาซ้ำอีกคายอีก หมายมันอยู่ข้างทางด้วยนะครับผม ปลาเลยระแวงหน่อย กัดแรงเลยทันทีนะ ปุ๊บปุ๊บ ขายเฉย โอ้ ขายอีกไหม โอ้ กัดคายเป็นว่าเล่นเลยปลามันเป็นไรเนี่ย ก็ยังจะขายอีกนะครับผม มองไม่เห็นเลยอะไอ้หญ้ามันสูงนะครับ นี่ไง มานี่เลยนะครับผมรถคันใส่เลยครับอยู่ด้วย เป็นแต้มเป็นแต้มไม่รอดขายนักเหรอ กัดขายกัดขายนั่นเอง มันกัดกระชากนะครับผม เนี่ย เกล็ดหลุดเลย ตัวนี้เก็บไปนะครับผมกัดเม่นยางแคะสีเขียวครับผมเขียวอ่อนนะตัวนี้ กัดหลายทีนะครับแต่กัดคายนะผม กัดแล้วปล่อยแล้วก็ตามมาซ้ำกัดเลยก็ปล่อยอีก อันนี้ผมงัดเลยครับพอปุ๊บงัดเลย ใส่แต้มนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองมาตีกันต่อนะครับตรงนี้แหละ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะเพราะว่าไอ้นี่มันค่อนข้างสูงครับหญ้าโอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับฝากเหยื่อนะบอลนะครับผมเม่นยางแคะ ตัวนี้ใช้เม่นครับเดี๋ยวลุยต่อ มีอีกไหม ไม่รู้ตัวเดียวกันไม่รู้เนี่ย กัดแล้วกัดอีกอุ้ย โอ้โห กัดแล้วกัดอีกโอ้ย โอ้โห โอ้โหสรุปนะครับอันนี้ใช้สวยเลยเดี๋ยวมันติดสายไฟนะครับผม ไม้เดียวเลย ไหนล่ะปลา เต็มปากเลย ไซส์งามนะครับผม เดี๋ยวยืนตรงนี้แหละทางนั้น โอ้โห โอ้โหดีน้ำติดดีนะครับผม ข้างทางเดือด แสดงว่าไม่ค่อยได้มีคนมาตีครับเพราะว่าหญ้ามันรกเลยมันไม่มีรอยร่องรอยการตีเลยไง ก็เลยเป็นผลดีของผมไป นี่ครับทะลุนี่เลย อันนี้ติดแน่นนะครับไซส์ประมาณ3 ขีด กัดเม่นยางแคะสีเขียวนะครับผมเขียวอ่อน ข้างทางก็จะเสียงรถดังนะครับ โอเคเดี๋ยวปลาเสร็จแล้วมาตีกันต่อครับผม ตรงนี้มั่งครับ ข้างหน้ามีลูกคอกด้วย ถ้ามันกัดผมจะปล่อยมันนะ ถ้าได้นะ เนี่ยลูกคอกอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆผมเนี่ย เนี่ย มันอาจจะตกใจตอนที่ผมเดินเข้ามา ตรงนี้โคตรน่ากัดเลย ลูกคอกมันน่าจะตกใจตอนนี้ผมเดินเข้ามา เนี่ยฝูงนี้เนี่ย ไม่กัด ตรงนี้เป็นไรไม่กัดเนี่ยปลาเนี่ย ตรงเมื่อกี้กัดบุ้มบุ้มบุ้มเลย เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อดูนะครับ ลองใช้ใบเคาะดิ ตรงนี้ไม่มีได้ไงตรงเมื่อกี้ยังมีกัดบุ้มบุ้มบุ้มอยู่เลย ลูกคอกก็ไม่กัดนะครับน่าจะเป็นคอกใหม่ด้วยละ ไม่น่าจะเคยโดน <laughs> มันไม่กัดก็ปล่อยไปครับ มันจะได้ไม่โดนกัด มันจะได้ไม่โดน กะว่าถ้ามันกัดก็จะปล่อยมันนะโอ้ย กัดจนได้นะครับเล่าไปเล่ามานะครับผมอันนี้ไม่ใช่คอกนะครับผมคอกอยู่ตรงนี้ นี่ไปกัดอยู่นู่น นี่ เก็บไปครับ ตัวแรกที่ปล่อยไป แต่ตัวเมื่อกี้ที่ปล่อยไปไม่ใช่ตัวแรกครับ เล็กกว่านี้เยอะ อันนี้เก็บได้นะครับผม นี่ ทำเค็ม <laughs> กัดแรปเตอร์นะครับสีฟ้าไอ้สีทอง ก็เนี่ยลูกคอกอยู่แค่ตรงนี้เองครับเนี่ยอยู่แค่เนี้ยเห็นเนี่ยใกล้ๆเนี่ยปลายคันผมเนี่ย ยิบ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 อยู่อันนี้ไปกัดอยู่นู่นนะครับผม ตัวไม่ใหญ่อะแต่ก็เก็บไปครับผมอีกหนึ่งแต้มนะครับหมายข้างทางเดือดจริงวันนี้ โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับฝากเหยื่อนะบอลเลยครับผมแรปเตอร์สีทองนะครับ เดี๋ยวลองมาตีซ้ำอีกสักหน่อยครับถ้าไม่มีก็เดี๋ยวย้ายแล้ว ถ้าไม่มีเดี๋ยวเขาอยากไปที่อื่นบ้างครับ กัดกัดกัดอยู่ปะนะ เหมือนอยู่นะครับผม โอ้โห หลุด หลุดโอ้โห จริงด้วยครับ ปากฉีกอะ นี่ ไซส์ประมาณ เท่าเมื่อกี้นะผมว่านะดูสิ ปากฉีกมานะครับผม ถ้ามันไม่ติดลิปมันติดมันคงอมแค่ติดริมฝีปากนะครับมันเลยโดนริมฝีปากมา น่ามีนะเนี่ย เรียบร้อย <laughs> งัดขึ้นมาเลย ตามมากัดอยู่ข้างหน้านี่ เห็นเลยครับคาบเหยื่อไปเต็มปากเลย ปล่อยไปนะครับผมดูตัวดิ โคตรเล็ก โอ้โหแล้วแก้มฉีกเลย มันก็กัดติดนะครับผมดูเหยื่อกับปลาเลยดูดิ ไป เล็กจัดนะครับผม เดี๋ยวเอาใหม่ครับ